เอาล่ะ เท่านี้ก็เตรียมของครบแล้ว
กำลังทำอะไรอยู่งั้นเหรอ ยังไม่ถึงเวลาอาหารเย็นเลยนี่นา
เอ้าว่าไงดาวินชี
มี servant ที่ทำพันธสัญญาใหม่เพิ่มเข้ามาอย่างนั้นสินะ
มาสเตอร์ก็เลยจัดงานเลี้ยงต้อนรับเพื่อให้ทุกคนคุ้นชินกับคาเดลได้มากขึ้นน่ะ ข้าก็เลยถูกขอให้ช่วยอยู่นี่ไง
เฮ้ย งั้นเองเหรอ แต่ถ้าได้เธอมาช่วยทำอาหารให้ทุกคนก็คงดีใจนั่นแหละนะ
งั้นก็เอาละนะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเปิดไฟอ่อนเพื่อตั้งกระทะให้อุ่นเอาไว้ แล้วก็ต้องไม่ลืมเตรียมน้ำร้อนเอาไว้ด้วย จากนั้นก็แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน นำไข่ขาวไปแช่ตู้เย็น แล้วก็นำไข่แดงไปผสมกับแป้งแล้วก็เบกกิ้งโซดา จากนั้นก็ตีให้เนื้อเนียน พอไข่ขาวที่เตรียมเอาไว้เย็นแล้ว ก็นำมาใส่น้ำตาลทรายและตีให้ขึ้นรูปจนกลายเป็นเมอแรง จากนั้นก็ตักเมอแรงไปผสมกับไข่แดงที่ตีเอาไว้ก่อนหน้า แล้วก็ค่อยๆคนให้เข้ากัน โดยการใช้ไม้พายช้อนจากล่างขึ้นมาข้างบน พอตีจนเนื้อเนียนแล้ว จากนั้นก็ใช้น้ำมันอ่อนหรือมาการีนใส่ลงไปในกระทะที่เตรียมเอาไว้ แล้วก็ค่อยๆตักแป้งลงไปอย่างช้าๆ จากนั้นก็ราดน้ำร้อน แล้วอบต่อด้วยไอน้ำ พอสีของแป้งเริ่มเปลี่ยนแล้วก็พลิกด้านแล้วอบต่ออีกครั้งหนึ่ง พอทอดจนได้ที่แล้วก็นำมาจัดจานและตกแต่งด้วยท็อปปิ้ง เช่นไอศครีมหรืออย่างอื่น เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว เอาล่ะอาหารเสร็จแล้วนะ เชิญทานได้เลยเหล่าคุณหนูทั้งหลาย แพนเค้กซูเฟ่สูตรนุ่มฟู
ว้าว ว้าว ดูน่าอร่อยจังเลย
อยากรีบกินไวๆแล้ว มาสเตอร์คะ หนูขอทานเลยได้ไหมคะ
อืม ได้เลย
จะทานแล้วนะคะ
จะทานแล้วนะคะ
สุดยอดไปเลย ถ้าความนุ่มนิ่มและความหวานที่ละลายอยู่ในปากนี้ อร่อยมากๆเลย จริงด้วย รู้สึกนุ่มเหมือนกับมัสเมลโล่เลยล่ะ
พอสัมผัสโดนลิ้นปุ๊บ เนื้อแป้งก็ละลายทันทีเลย มีความสุขจังเลย
มาสเตอร์คะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุตส่าห์จัดงานเลี้ยงต้อนรับที่แสนวิเศษขนาดนี้เพื่อหนูคนเดียว หนูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
เธอจะไม่ไปร่วมแจมกับเขาด้วยสักหน่อยเหรอ
อ๋อ อืม ข้านะ ฉันน่ะนะ แค่ได้ยืนมองอยู่ตรงนี้ก็เพียงพอแล้วล่ะ
เฮ้ งั้นเหรอ เอมี่ ขอเพิ่มอีกด้วยนะคะ
เข้าใจแล้วล่ะ ช่วยรอสักครู่นะ